เฮ้ยพี่บิวดูนี่ดิในกลุ่มเด็กจบใหม่ค่ะเขาบ่นกันแบบเต็มเลยว่ากลัวการสัมภาษณ์งาน
อืมพี่เชื่อน้องพิมพ์เพราะว่าพี่อะเคยผ่านการสัมภาษณ์มาก่อนใช่ปะในการสัมภาษณ์ครั้งแรกอะมันทำให้รู้สึกว่ากินข้าวไม่ลงกระอักกระอ่วนมากอะ
อืม อืม ใช่พี่บิวแล้วบางคนอ่ะคือกลัวจนไม่กล้าไปสัมภาษณ์งานเลยด้วยซ้ำค่ะอันนี้แหละค่ะที่เราจะมาคุยกันใน Work Love Balance วันนี้ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาถอดรหัสความกลัวของเด็กจบใหม่ค่ะน้องพิมพ์พร้อมกับวิธีการเตรียมตัวในการเข้าสัมภาษณ์ที่มั่นใจสุดๆไปเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปถึงเทคนิคการสัมภาษณ์งานค่ะพี่บิวเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าการสัมภาษณ์เนี่ยคืออะไรแล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะแต่ว่าการสัมภาษณ์อะค่ะหลายๆคนอาจคิดว่าเป็นการสัมภาษณ์ข้อสอบแบบพูดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยน้องพิมพ์ก็คือการสัมภาษณ์เนี้ยคือเป็นการทำความรู้จักบริษัทด้วยหรือว่าบริษัทสามารถทำความรู้จักกับเราได้ด้วยค่ะสรุปง่ายๆเป็นการทำความรู้จักกันนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อืม การสัมภาษณ์ค่ะพี่บิวมันก็เหมือนเป็นการทดสอบเนาะว่าเราอะเข้ากับงานได้ไหมคือไม่ใช่แค่สมัครเสร็จแล้ว
อืม
เอช อาร์ เขาจะเลือกจากเรซูเม่อย่างเดียวเอช
อืม
อาร์ เขาก็จะดูด้วยว่าเรามีทักษะแล้วก็มีนิสัยอะไรอย่างเงี้ยที่มันเข้ากับคนในทีมเดิมเนี่ยได้หรือเปล่าค่ะ
อาใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการสัมภาษณ์อะค่ะไม่ใช่ว่าบริษัทจะตัดสินใจได้อย่างเดียวเนาะบางคนมองว่า
อืม
เอช อาร์ อะสามารถที่จะแบบตัดสินใจเราฝ่ายเดียวแต่จริงๆเราก็มีส่วนที่จะพิจารณาบริษัทนั้นๆที่เราเข้าไปสัมภาษณ์ได้เหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ แล้วก็บริษัทอะนะคะเขาไม่ได้ต้องการคนที่แบบว่า
อืม
perfect เนาะแต่เขาต้องการคนที่เหมาะสมค่ะ
อา ถูกใช่ค่ะ
คือทุกคนน่ะพยายามเป็นตัวเองเวลาไปสัมภาษณ์เนาะอย่าพยายามเป็นคนอื่นแสดงให้เขาเห็นไปเลยให้
อืม
เอช อาร์ เห็นไปเลยค่ะว่าเราเนี่ยพร้อมทำงานจริงๆค่ะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะพี่บิวเรามาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าทำไมเด็กจบใหม่อะเขาถึงกลัวการสัมภาษณ์งาน
พี่มองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กจบใหม่สมัยเนี้ยค่ะยังไม่มีประสบการณ์ในการเข้าไปสัมภาษณ์เนาะแต่ก็เข้าใจได้นะคะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ต้องเข้าไปคุยกับทาง
อืม อืม
เอช อาร์ หรือผู้บริหารอย่างจริงจังทำให้เกิดความกังวลได้
อืม แล้วก็หลายคนก็คือกลัวตอบคำถามไม่ได้ค่ะเพราะว่าบางคนอ่ะเขาจะแบบว่าเราไม่มีประสบการณ์เนาะคือเราก็จะไปดูว่าคำถามไหนที่แบบว่ามีการสัมภาษณ์งานบ่อยๆแล้วก็ไปดูแต่พอไปเจอคำถามนอกเหนือปุ๊บไปไม่เป็นเลย
อืม อา หรือว่าเด็กจบใหม่หลายคนตอนเนี้ยก็คือไม่มั่นใจในทักษะของตัวเองนะน้องพิมพ์แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ตรงเนี้ยเออมันจะทำให้เขาอะค่ะขาดความมั่นใจในการเข้าสัมภาษณ์นั่นเองอืม
อืม อืม หรือบางคนก็จะเป็นประมาณว่ากลัวการแข่งขันค่ะเพราะบางตำแหน่งอะพอเห็นประกาศปุ๊บแล้วมีคนแบบสนใจเยอะๆสมัครงานไปเยอะๆน้องๆจบใหม่ไปเจอเงี้ยเครียดแล้วกลัวว่าจะไม่ได้งานเออกลัวการแข่งขันไปเลย
เออใช่ อืม อืม อามีส่วนค่ะ
อืมโอเคค่ะมาฟังพี่บิวกันหน่อยค่ะว่าการสัมภาษณ์งานครั้งแรกของพี่บิวเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อาการสัมภาษณ์งานครั้งแรกของพี่อะเป็นบริษัทใหญ่นะคะพี่ต้องมีการเตรียมตัวหรือว่าทุกคนแหละต้องมีการเตรียมตัวพี่มองว่าพี่เองอะเตรียมตัวดีแล้วแหละ
อืม ค่ะ อืม
แต่ทีเนี้ยพอเข้าไปสัมภาษณ์จริงๆหรือโดนคำถามถามนอกเหนือจากคำถามนั้นอะเออมันทำให้พี่อะไปไม่ถูกมันรู้สึกแบบกังวลไปหมดอะ
อืม เออแล้วตอนนั้นพี่บิวทำไงคะ
พี่ก็พยายามค่อยๆเรียบเรียงคำถามที่เขาถามมาเนาะแล้วก็ค่อยๆเรียบเรียงคำตอบของตัวเองแหละแต่ทีเนี้ยพอจะตอบไปมันก็กระตุกกระตักมันทำให้รู้สึกว่ามันก็ไปไม่ถูกแต่ในมุมพี่อะพี่มองว่าเราควรที่จะไม่ท่องจำเราควรที่จะไป
อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ
หน้างานแล้วก็ตอบจากความรู้สึกตอบให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดอืม
อืม ทำทำความเข้าใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนของพิมพ์ครั้งแรกก็พลาดเหมือนกันค่ะว่าครั้งแรกในการสัมภาษณ์งานอะครั้งแรกในชีวิตเนาะคือแบบเราต้องแบบตอบให้มัน perfect เออแต่พอเราเราตอบไปจริงๆมันแบบดูไม่เป็นธรรมชาติอะแล้วครั้งแรกครั้งนั้นคือก็ไม่ได้งานจริงๆ
อืม ค่ะ ใช่ อาใช่ อืม อืมฟังให้ดีนะคะทุกคนถ้าอยากสัมภาษณ์ผ่านต้องทำตามนี้ค่ะ
อันแรกเลยนะคะก็คือศึกษาบริษัทค่ะแล้วก็ตำแหน่งงานเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
รู้เขารู้เราก็คือเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่เราสมัครงานค่ะแล้วก็ดูว่าตำแหน่งที่เราสมัครเนี่ยต้องทำหน้าที่อะไรบ้างค่ะ
อาใช่ค่ะ อืม อืมใช่ค่ะหรือว่าข้อสองค่ะเป็นการที่ฝึกสัมภาษณ์นั่นเองค่ะการฝึกสัมภาษณ์พี่แนะนำว่าให้เข้าไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนาะว่าเขาใช้คำถามไหนเสียส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ลองมาฝึกสัมภาษณ์กับเพื่อนดูหรือว่าฝึกสัมภาษณ์โดยการที่เราอัดเสียงไว้เพื่อมาฟังตัวเองว่าบกพร่องตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเวลาเราไปสัมภาษณ์งานค่ะก็คือต้องใช้ภาษากายอะที่มันมั่นใจเนาะเวลาพูดเราก็ต้องสบตากับผู้ฟังแล้วก็ยิ้มแย้มนะคะนั่งหลังตรงอันเนี้ยจะช่วยเสริมความมั่นใจได้มากค่ะ
ค่ะ อืม อืม ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะแล้วมาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะน้องพิมพ์เป็นการฝึกซ้อมบ่อยๆนั่นเองค่ะการฝึกซ้อมบ่อยๆอะค่ะเป็นการที่ลดความประหม่าลงได้นะน้องพิมพ์ทีนี้ในการฝึกซ้อมอะก็คือว่าเราสามารถฝึกซ้อมกันเองในหน้ากระจกได้หรือฝึกซ้อมกับคนที่สัมภาษณ์ผ่านมาแล้วด้วยได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเราสองคนค่ะอยากบอกกับทุกคนนะคะว่าการกลัวการสัมภาษณ์งานเนี่ยเป็นเรื่องปกติค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเตรียมตัวดีนะคะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะทุกคน
ใช่ค่ะแล้วถ้าคลิปนี้นะคะช่วยให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจขึ้นนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ